ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณ เช้าวันนี้ ก็อยากจะมาพูดจากันเรื่อง การใช้ชีวิต และก็น้อมในกระแสธรรมเข้ามาใช้ชีวิต พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ การที่เราสำรวจ จิตใจ ตัวเรา ในเรื่องทำให้ชีวิตของเรานั้น ทำหน้าที่ในกระแสโลก และเราก็ทำใจของเราให้เบา ก็คือเรื่องเอ่อไม่ให้ปรุงแต่ง นั้นมีหลายๆเนื้อด้วยกันที่เราต้องแอบสังเกต สภาวะของจิตใจเรา วันนี้ก็อยากจะมา พูดจากันเนื่องจาก แต่ละวันเราก็มีประสบการณ์ในการพบปะในการที่ เสวนากัน จากพฤติกรรมต่างๆที่เรามี การกระทำทางกายวาจาใจ ต่อกันและกัน นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน นะ ระลึกดีนะของพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ ในกลุ่มคณะของเราซึ่งมี การระลึกที่จะเปล่ง วาจา ที่จะมีการสำรวมกาย สำรวมใจกันในเรื่อง สำนึกผิดจากความไม่รู้ และก็ไม่เจตนาต่างๆก็คือการ ขอเข้ามาลาโทษกัน นะเป็นที่ สร้างกุศลร่วมกันแล้วก็มีภารกิจเปล่งวาจาแล้วก็สำรวมกาย นะฮะก็มีพระคุณเจ้ามีอุบาสกและก็อุบาสิกา นะครับมาร่วมพิธีกรรมต่างๆเหล่านี้ ก็ทำให้ วาระนี้จึงได้มีโอกาส ระลึกถึงเรื่อง การวางใจ ของพวกเรา ทีนี้การที่เราใช้คำพูด ทำให้ใจสบาย หรือการวางใจนั้น เราต้องแอบสังเกตจิตใจของเราไปด้วย เราจะดูความรู้สึก แล้วกันนะครับ จากพิธีกรรมต่างๆที่มีการตะเตรียมแล้วก็แจ้งกันไว้ล่วงหน้า นะครับว่าวันนี้นะ จะทำภารกิจการระลึกขอขมาลาโทษกัน นั้นไม่ได้หมายถึงเราทำผิดประการใด โดยเจตนา แต่เหล่านั้นทำภารกิจจาบจ้วงหรือผิดพลาดต่อการกระทำทางกายวาจาใจของเรา นะครับ โดยที่เราไม่ได้คิดไม่ได้มีเจตนา จึงได้มีการขอขมาลาโทษเพื่อจะทำการ ลดละทิฏฐิตัวตนของเรา แล้วก็จะลดสิ่งที่เป็นการสร้างวิบากกรรม หรือกรรมกุศลอกุศลต่างๆซึ่งเรา ไม่ได้เจตนาเหล่านี้ นะครับจึงได้มีใช้คำพูดออกมาว่าวาง นะสี่ฐานด้วยกัน นะครับที่เราต้องแอบสังเกตการน้อมระลึกการกระทำของเรา นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะขอให้เราได้มีการ ฝึกแอบดูจิตดูใจดูความรู้สึกของเรา ว่าสิ่งที่เราจะต้องระลึกกันเนี่ยอะไรบ้าง นะครับสิ่งที่เราจะต้องแอบสังเกต การใช้ชีวิตของเรา นะครับเราจะหลีกเลี่ยง จากพิธีกรรมเหล่านี้นะครับก็คงจะ ไม่ได้เสริมสร้างให้เราระลึกได้ แต่ว่าเราจะให้ระลึกได้จริงๆเนี่ยนะครับจะต้องมีการระลึกเรื่องทานศีล สมาธินะครับ แล้วก็ปัญญา นะครับ ทำไมต้องเอ่ยเรื่องทานมาเกี่ยวข้อง เนื่องจากเรามีการเรียนรู้ตัวตนของเราในเรื่องกำลังใจ ในเรื่องจิตสำนึก และก็มีการระลึกหาความเป็นจริง ของตัวเรากัน ถ้าใจของเรานั้นนะ ไม่ระลึก จะกระทำสิ่งที่เป็นขอขมาลาโทษนั้น เราก็จะไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าทำไมจะต้องมี การเปล่งวาจาแล้วก็มีพิธีกรรมเหล่านี้ ความจริงเป็นเครื่องประกอบนะครับประกอบให้เราแสดง กายภาพที่เราจะต้องบอกกล่าว กลุ่มคณะหรือสังคมให้รู้ ว่าพวกเรานั้นเรียนรู้ชีวิตกัน แนวทางพุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัย นะครับจึงต้องมีการสำรวม อ่อนน้อมฝึกฝนแนวทาง นะครับเขาเรียกว่าการ วางใจนะครับ ก็ต้องดูเนื้อที่เราพูดวันนี้ต้องดูเนื้อวันนี้ไปด้วย นะครับสิ่งที่มีการตระเตรียมนะครับทั้ง สถานที่ ทั้งสิ่งที่เป็นเครื่องหอมต่างๆจะเป็นดอกไม้ดอกมะลิ หรือจะเป็นเรื่องน้ำอบไทย นะครับ การระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย นี่เรียกเรียกการดูจิตดูใจดูความเคลื่อนไหวของเรา นะครับเพื่อจะให้มีการระลึก การพัฒนาจิตใจ นะให้ทำหน้าที่ในกระแสโลก ให้เบาขึ้น นะครับให้รู้สึก แยกแยะพฤติกรรมของเรา นะครับซึ่งประกอบไปด้วยสองทางการใช้ชีวิตทางกาย นั่นก็ประกอบไปด้วยการเคลื่อนไหว นะครับในหน้าที่ นะครับ ใช้ชีวิตทางกายก็ประกอบไปด้วยวาจา ที่เราจะพูดออกไปที่เราจะน้อมระลึก นะครับ คำพูดของเรา นะฮะและสิ่งที่เราจะต้องสังเกตเป็นพิเศษเนี่ยก็เรื่องใจ นะครับเรื่องความนึกคิด เหล่านี้จะต้องน้อมเพื่อยึดมั่นถือมั่น ในการกระทำทานรักษาศีล นะในการเจริญสมาธิ ในการเจริญด้วยปัญญา นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องทำให้ พวกเราทั้งหลายนั้นมีความสุข มีความรู้สึกถ่ายถอน ทำให้ใจของเรานั้นนะครับไม่ลังเลสงสัยในเรื่อง ปรามาสเบียดเบียน กันโดยไม่เจตนา และสิ่งที่เราต้องอาศัยนะครับกายนั้นนะก็เป็นเรื่อง ความรู้สึกที่เห็น นะครับที่ได้ยินนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองสองฝ่ายเนี่ย แต่ฝ่ายที่ ถูกตั้งไว้เป็นครูบาอาจารย์ หรือเป็นตัวแทนพระรัตนตรัย เราก็จะต้องมีการสร้างพิธีกรรม นะครับให้เกิดการนอบน้อม ก็คือสิ่งที่เป็นครูบาอาจารย์แนวทาง เป็นหลักนั้นก็คือพระรัตนตรัย นะครับ พระรัตนตรัยเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เรา น้อมระลึกนะครับสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนั้น นะครับเพื่อจะนำไปให้เข้าถึงจิตถึงใจตัวเราเอง นะครับ สิ่งต่างๆเนี่ย การที่เราจะทำให้ใจของเราเบาเนี่ยนะฮะ นะสังเกตดูได้ถ้าหากว่าเรา นะครับให้อภัยเนี่ยก็เรียกว่าทานเหมือนกัน ตั้งจิตนะฮะตั้งใจในการที่จะรู้จัก ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากเห็น จากที่เราได้เห็นนั่นเองนะฮะเห็นสิ่งที่เกี่ยวข้องแล้วเราก็ให้อภัย นะครับก็คือการสร้างทาน ชนิดหนึ่งทำให้เราเบาขึ้น นะครับเบาภายในนะฮะจากการปรุงแต่งจากการบีบคั้น นะครับจากการที่จะเอาชนะกัน ก็ทำให้เรานั้นมีความรู้สึกเบิกเบาสบาย แล้วก็ไม่มีกรรมวิบากเกิดขึ้นด้วย นะครับ ทำสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องแอบสังเกตนะครับตัวเรา นะครับบางทีเนี่ยเราเห็นว่าเอ๊ะสิ่งนี้เราเป็นผู้ถูก นะครับไม่ให้เราผิด เราจึงไม่ให้อภัยเนี่ยนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นหมายถึงเรา ยึดมั่นถือมั่น นะครับสิ่งที่เป็นตัวตนของเรา นะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะมีโอกาส นะครับ จะพัฒนาให้ดีขึ้น ให้เข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมมากขึ้น เราก็ต้องมีการตรวจสอบใจของเรา ว่าสิ่งเหล่านี้เราเป็นผู้ให้ได้หรือไม่ ก็คือทานการให้อภัย นะครับ เมื่อเราระลึกเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เรานั้น รู้สึกได้เหมือนกัน ว่าการที่เราเกิดให้อภัยด้วยความรู้สึก ต้องน้อมเอียงในเรื่อง ทานการให้ นะครับ ทำไปก่อนหยาบๆเนี่ยนะครับ แต่อย่าลืมว่าคำหยาบๆคำที่เราระลึกก็เป็นการฝึกการอบรมตัวเราเองด้วย นะจากวันเดือนปีหลายสิบปีที่เราใช้ชีวิตกันมา เราก็ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยน มาฟังธรรมนะครับจากครูบาอาจารย์ ก็ทำให้เรานั้นมีการถ่ายถอนใจเข้าถึงการ เขาเรียกว่าเรียบเรียงต่างๆนะครับสมมติว่าเราจะ พิธีกรรมที่ผ่าน กันมาเนี่ยหลายครั้งหลายคราว เราจะเห็นว่าการอ่อนน้อม การรู้สึก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับที่เรามีการตะเตรียม นะครับ สิ่งต่างๆให้เกิดการระลึกละอายกัน นะครับวันนี้การที่เราเปล่งวาจา มีผู้รับ มีผู้ให้ มีผู้แสดงนะครับ กิจกรรมเหล่านี้ เราอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะครับ เราได้ฝึกฝนตัวเราเองด้วย เราได้มีการกระทำสืบทอด ลูกหลานของเราด้วย นะฮะ ด้วยภารกิจต่างๆ การกุศลเนี่ยนะครับ มันบอกเหตุเรื่องราวของกำลังใจ นะครับ ที่เรา มีสิทธิ์มีส่วน ในการที่เราจะได้ใช้ชีวิต แล้วเรามีความสุขขึ้น นะครับ การที่เราเป็นพุทธบริษัทสี่นี่นะฮะ ถ้าเรามีความสุขขึ้นเนี่ยนะครับ เราต้องแอบสังเกตเหมือนกัน ว่าเราเดินด้วยเส้นทางแห่งสัมมา ทิฏฐิหรือไม่ แต่ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐินั้น เราต้องเรียงนะครับ เรื่องการกระทำของเรา นะครับ จะเป็นการทำกุศล จะเป็นการใช้ชีวิตร่วมกัน แต่การที่เราเกี่ยวข้องต่อกันและกันนั้น เราต้องสังเกตจิตใจของเราไปด้วย นะครับ จิตใจเนี่ยเป็นเครื่องวัดนะครับ เราจะพัฒนาใจของเรา นะครับ เราต้องเบาสบาย แล้วก็ไม่ทำร้ายผู้อื่นนะครับ ไม่ทำร้ายบุคคลอื่นด้วย ไม่ใช่เราเบาสบายและใจของเรานั้น รู้สึกเบารู้สึกเหมือนวางได้ แต่ขณะที่เราเบานั้นก็ไปกระทบกับฝ่ายหนึ่ง ทำให้ ฝ่ายหนึ่งนั้นเกิดความเศร้าความทุกข์ นะ เกิดความรู้สึกการเบียดเบียน นี่แหละครับ สิ่งนี้ต้องพิจารณา นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรากระทำนะการให้ไปแล้ว ทำให้ฝ่ายหนึ่งนั้นรู้สึก ระลึกได้ นั่นหมายถึงเราก็มีกุศลร่วมกัน นะครับ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เรา ไม่ได้พึงพอใจ จากการที่ให้อภัยนั้นก็ตาม นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ทำให้วิถีทั้งสองฝ่ายนั้นดำเนินไปสู่เส้นทางใหม่ๆ แล้วก็มีการพัฒนาร่วมกันนะครับ ผู้ที่เสียสละ ก็เป็นผู้ที่ก่อเหตุ ผู้ที่จะได้สิ่งที่เกิดประโยชน์มาก เป็นผู้นั้นเป็นผู้ให้ อภัยนะครับ ประโยชน์เกิดได้ตรงไหนในเรื่องการให้อภัย ก็เรื่องของการไม่จองกรรมจองเวร ต่อกันและกัน นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่จองกรรมจองเวรนั้น ก็หมายถึงเราถ่ายถอนนะครับ การยึดมั่นถือมั่นไปด้วย นะครับ ก็ทำให้เรานั้นมีความเบา นะครับ มีความเขาเรียกสบายขึ้น ให้เราสังเกตดูนะครับถ้ามีการบีบคั้นเนี่ยอาการของเราจะไม่เป็นปกติ การหมุนเวียนทางร่างกายการหายใจ นะครับการทำหน้าที่ต่างๆในร่างกายของเรา ถูกจิตใจของเราเป็นผู้กำหนด เหมือนกัน นะครับถ้าจิตใจของเรา เบาแล้วก็สบายขึ้นมีสิ่งที่ยึดมั่น ถือมั่นเป็นฐานการวางนั้น นะครับก็ทำให้เราได้มีเขาเรียกแนวทาง ของความเขาเรียกความยึดมั่นถือมั่นไว้ก่อน <coughs> ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นไว้ก่อนเนี่ยนั่นหมายถึงเป็นกำลังใจแรกๆนะครับที่เราจะต้อง สู่ความเจริญในบั้นปลาย แต่เราบอกว่าเราปล่อยตั้งแต่ต้นเนี่ยไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เป็นคุณธรรมทานศีลสมาธิ ปัญญานั้น แล้วเราจะไปคิดว่าเราเป็นผู้ที่ปล่อยวาง หรือวางได้เนี่ย ก็ไม่มีเหตุอันควรที่เราจะเป็นผู้ที่วางได้จริงนะครับ การวางได้เนี่ยถ้าเราวางไปแล้วเราไปล่วงเกินผู้อื่น นั่นไม่ได้หมายถึงเราวางนะครับเหตุผลไม่มีในใจ นะครับไม่มีการสำรวจเหตุ ที่เราจะวางนั้น เราวางและถ่ายถอนของเรายิ่งขึ้นหรือไม่ ถ้าเราถ่ายถอนก็หมายถึงกรรมต่างๆก็เบานะครับ เบาบาง ไม่สามารถที่จะมาบีบคั้นเรา ให้เราต้องมีสภาพใจเศร้าหมองหรือเกิดความยินดี นะครับเกิดขึ้นในใจของเราไปเรื่อยๆวิธีการเหล่านี้ก็เป็นการประพฤติปฏิบัติ เรา ของเราเนี่ยนะฮะโดยเราที่เราไม่ได้บอกว่าเราปฏิบัติด้วยซ้ำไป แต่เป็นเรื่องที่เราได้ฝึกฝนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยผสมผสานไป ในการที่เราใช้ชีวิตของเราด้วยความระมัดระวังด้วย นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตของทุกคนนั้นเป็นผู้ที่มีค่า จะมีเป็นได้สัมมาทิฏฐิก็ตามหรือมิจฉาทิฏฐิก็ตาม ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตในบทเรียนชีวิต เราจะมีความศักดิ์สิทธิ์ในการกระทำของเราทางกายวาจา แล้วก็ทางใจหรือไม่ แต่เรามีความรู้สึกมั่นคงนั้นก็แสดงว่าเรามีความศักดิ์สิทธิ์ ยึดมั่นถือมั่น นะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นมานั่งทบทวนกำลังใจของพฤติกรรมของเรา นะครับที่มีการ พิธีกรรมขอขมาลาโทษต่อครูบาอาจารย์ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับซึ่งเป็นกำลังใจ เพื่อจะถ่ายถอนจิตสำนึกกัน เพื่อจะให้เกิดการวางหรือการเบานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้สังเกตดูนะฮะแต่ถ้าว่าเราสังเกตจิตใจของเรานะครับเข้าถึงสภาพ ยึดมั่นถือมั่นแล้วคลายการยึดมั่นถือมั่น นะครับอันนี้สองสองเรื่องใหญ่ๆนะฮะที่เรายึดไปก่อน แล้วเราก็ไปคลายทีหลังเนี่ยนะครับคลายอย่างไรหรือที่ว่าเราเรียกว่าคลายหรือวางเนี่ยนะครับ ให้สังเกตดูถ้ากำลังใจของเราแยกแยะเหตุ การกระทำของเราได้ นะครับว่าสิ่งที่เป็นเหตุทางกายของเรา ก็ต้องมีหน้าที่กระทำนะอันนี้เรียกว่าแยกได้นะครับ ส่วนทางใจของเรานั้น นะไม่รู้สึกปรุงแต่ง อันนี้เรียกวางเหมือนกันนะครับไม่ปรุงแต่งไปสู่ความนึกคิดในเรื่อง อนาคตในเรื่องอดีต นะครับอันนี้คือเหตุที่เราต้อง ดูและเข้าใจถึงว่า จิตใจของเราเปลี่ยนถึงจุดนี้หรือไม่ ทีนี้เราก็ดูต่อไปอีกว่าถ้าหากว่าเรา ยังมีการเขาเรียก ระลึกถึงศีล ทานระลึกถึงทานระลึกถึงศีล ขณะที่เราปรากฏทางตาทางหูทางกายสัมผัสของเรา ถ้าสิ่งที่เราระลึกอย่างนี้ก็หมายถึงเรากำลังมีความเจริญ ในเรื่อง การพิจารณาธรรม เราจึงมีการให้อภัย นะครับมีการระลึกยึดมั่นในศีลกัน นะครับนี่นะครับที่เราสังเกตเบาๆแบบนี้ นะครับสิ่งที่สังเกตอย่างนี้ ก็หมายถึงเราเข้าใจถึงจิตถึงใจของเราได้ว่าเรานั้นเกิดการวางเกิดการให้อภัยด้วยเหตุผลอะไร นะครับนี่ส่วนที่เราตั้งมั่นเนี่ยนะฮะ อีกส่วนหนึ่งที่เราตั้งมั่นเนี่ย เห็นทำไมต้องตั้งมั่นก็เราระลึกรู้ตัวตนของเรา ว่าสิ่งนั้นเป็นปฏิฆะกับเราและทำไมเราต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ก็จึงมีความตั้งมั่นเอาไว้ในใจ เอาไว้ในความรู้สึกของเราว่าเราจะไม่ เขาเรียกไม่ปะทะไม่มีการเล่นงานไม่มีการจาบจ้วง เขาเรียกว่าการตั้งมั่นด้วยสมาธินะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ให้สังเกตความรู้สึกของเรา นะครับแต่ถ้าตัวที่เราเขาเรียกปล่อยได้จริงๆเนี่ยหรือวางได้จริงๆเนี่ยก็จะต้องเป็นเรื่อง การแยกแยะ กาย แยกแยะใจและสิ่งที่กายออกมานั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งของกาย แต่สิ่งเหล่านี้เป็นของที่เราจะต้องแอบสังเกตนะครับ แอบดูแอบสังเกตแล้วก็เรียนรู้ตัวเอง นะครับ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมต่างๆเราจะมีความรู้สึกเข้าใจใจตัวเองถึงแค่ไหนก็ตาม แต่ประเพณี นะในสิ่งที่เราจะต้องยอมรับและก็กระทำตามประเพณี ก็จะต้องใช้ประเพณีนั้นนะสอดคล้องกัน ไม่ใช่เรามีความเข้าใจนะครับในเรื่องการถ่ายถอนไปถึงที่สุดก็ตาม เราก็ต้องถ่ายเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าชีวิตคน จะต้องอยู่ร่วมกันในสังคมมนุษย์ ก็ต้องมีทั้งมิจฉาทิฏฐิบ้างสัมมาทิฏฐิบ้าง มีทั้งสิ่งที่เราเป็นประเพณีสืบทอดกันมา เพื่อจะประพฤติปฏิบัติกระทำหน้าที่ของตนนั้น ให้เกิดประโยชน์สืบทอดลูกหลานของเรา นะครับจะไม่ละเมิดเบียดเบียนก็มีเรื่องของศีล นะครับจะมีการให้อภัยก็มีการสร้างทาน การกุศลต่างๆเอื้อเฟื้อแบ่งปัน พิจารณาธรรมนะครับว่าชีวิตนั้น เอ่อเป็นเพื่อนทุกข์กับเรา นะครับ ไม่ใช่หมายถึงเราปล่อยปละละเลยมันก็ผิดต่อหน้าที่ เราจะต้องมีระเบียบวินัยเป็นเรื่องหน้าที่ของเรา นะจะใช้ชีวิตตามปกตินะครับ จะกินจะเดินจะนั่งจะนอนจะประกอบหน้าที่การงาน นะครับก็พอเหมาะพอควรแล้วก็มีเหตุผลในการมอง เหตุผลในการคิดเหตุผลในการกระทำของเรา นะครับ จะไม่ได้ปล่อยปละละเลยจะไม่จาบจ้วงล่วงเกินอย่างนี้เขาเรียกว่าการไม่ ประมาทนะครับไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับ ถ้าเราปล่อยปละละเลยเนี่ยก็บางทีเนี่ยเราก็ต้องน้อมดู นะครับเรามองข้าม ความจำเป็นของชีวิตเรา ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ยึดมั่นถือมั่นในทานในศีลไปแล้วเราเลยไม่ได้กระทำหน้าที่ของเรา ที่เหมาะสมนะครับจิตใจอยากจะไปสร้างบุญอยากจะไปสร้างกุศล อยากจะมีความเจริญ แต่เราลืมว่าหน้าที่ของเรานะครับทำอะไร อยู่ณปัจจุบันอย่างนี้ เป็นเด็กนะเป็นผู้ใหญ่เป็นสามีภรรยาเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายาย นะครับเราต้องรู้หน้าที่ และก็รู้หลักการดูแลตัวเอง นะครับการใช้ชีวิตนะด้วยการคิดจะให้อะไร นะครับ การให้ไม่ใช่หมายถึงมุ่งหน้าแต่จะให้ผู้อื่น ทางเดียวนะครับหรือจะต้องให้สิ่งที่คู่กัน ให้ทั้งตัวเราให้ทั้งสิ่งที่เป็นของบุคคลรอบข้าง ให้ทั้งปัจจัยสี่ให้ทั้งกำลังใจในการให้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะต้องคู่กัน นะครับมีกายก็ต้องมีใจนะครับ มีชีวิตตามลำพังก็ต้องมีชีวิตเพื่อนสังคม นะเพราะฉะนั้นมันต้องมีการน้อมตัวตนนะใกล้ๆของเรา แล้วก็ไปสู่ศูนย์รวมแห่งใจต่างๆ เพราะฉะนั้นพวกเรามาเรียนรู้ การวางในใจเนี่ยนะครับ ดูทั้งหมดนะครับมีทั้ง สามสี่ เนื้อที่เราจะต้องดู เพื่อจะให้เกิดการระลึกระวังนะครับจะไม่จับจ้วงล่วงเกินกันก็ด้วยเหตุของการถ่ายถอนทำให้เบา นะครับเพราะใจเบานั่นหมายถึงเรามีการกระทำแล้วก็มีการประพฤติปฏิบัติขึ้น นะครับ ชีวิตโลกเนี่ยนะไม่เบียดเบียนกันเนี่ยยับยั้งได้ก็ทำให้เป็นเรื่องมีชีวิตที่งดงามขึ้น นะสง่างามเบิกบานแล้วก็มีสังคมรอบข้างมีความสุขร่วมกัน นะครับทีนี้ทิฏฐิมานะตัวตนเนี่ยก็ย่อมเป็นปกติ ของหมู่สัตว์โลกของมนุษย์โลกทั้งหลาย นะครับก็จะมีเรื่องการแข่งขันกันนะครับมีเรื่อง พอใจไม่พอใจนะครับ เพราะวันนี้ก็เหตุการณ์ต่างๆที่เรา มีการกระทำกันทั้งภารกิจ ในเรื่องกิจกรรม งานสีดำก็ดี ก็ได้มีตัวแทนนะครับไปทำหน้าที่แทน กัน และส่วนตัวพระพุทธเองก็มีโอกาสไปร่วมงาน นะครับหมู่ญาติกันก็ดีหรือกัลยาณมิตรกันก็ดีนะครับ ที่ ราชโดนี่นะครับก็มีโอกาสได้ทำภารกิจ บ้างแล้วก็มีภารกิจต้องไปที่อื่น อีกหลายที่หลายทางนะครับก็ต้องขอขมาอภัยกันด้วย เพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีก็มาเล่าสู่กันฟัง ก็พอสมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยนะครับมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ